สวัสดีเจ้า วันนี้ก็พบกับสมศรีเหมือนเดิม <laughs> ตอนนี้ก็ตอน 19 เนาะ เรื่องตอนตี้ 19 ละ คลิปตี้ 19 แล้วเนาะ สมศรีก็ไปส่งแฟนตี้ลาดกระบังจ้ะก่อ เสร็จแล้ว ตอนเย็นก็ไปกิ๋นข้าวกั๋นร้านอาหาร พอกิ๋นข้าวกลับมา แกก็บอกว่า แกอยากไปแอ่ว แกกำลังมาเมืองไทยครั้งแรก สมศรีก็ถามว่า เธออยากไปแอ่วไหน แกบอกว่าสุขุมวิท สมศรีก็ เออ แล้วแกบอกว่า ฉันขอไปคนเดียวได้ก่อ สมศรีก็ เออ ไปได้ บ่เป๋นหยัง ในความคิดของสมศรีตอนนั้นก็คือ นึ่ง เฮาบ่ได้เป๋นหยังกั๋น จ้ะก่อ ก็เลยหื้อแกไป แกขอสมศรีว่าแกมาเมืองไทยครั้งแรกนี่เนาะ แกบ่เกยมา แกอยากเห็น แกก็เปิดอินเทอร์เน็ตหื้อสมศรีผ่อ มันเป๋นบาร์อาโกโก้อย่างนี้เนาะ ก็เลยปล่อยหื้อแกไป แกก็ไป แล้วสักเที่ยงป๋ายเนี่ย แกก็กลับมา เที่ยงคืนน่ะ แกก็กลับมา สมศรีก็ทำบิล บิลตี้แกหื้อสมศรีถือเงิน ถือบัตร ถือหยังเนี่ย สมศรีก็ทำรายรับรายจ่ายจ้ะก่อ ว่าไปตะหั้นเสี้ยงเต้าใด ไปเจียงใหม่เสี้ยงเต้าใด เต้าใด เต้าใด สมศรีก็เขียนบิลหื้อแก เฮาบ่อยากกั๋วเปิ้นมาว่าทีหลังว่าเฮาเอาเงินเขาอย่างนี้เนาะ สมศรีก็คืนหื้อแกทุกบาททุกสตางค์น่ะ เสร็จแล้วแกกลับมาแกก็มาเล่าสมศรีฟังว่า ฉันไปแอ่วตะหั้นมาเป๋นจาอั้นจาอั้น เออ ฉัน แม่ญิงเข้ามาหาฉัน เขาก็ปาฉันไปโรงแรม แกก็บอกสมศรีละ แกจ่ายไป 1,500 2,000 แกก็เล่าสมศรีฟัง สมศรีก็ฟัง เออ ฟังเสร็จก็แล้วไป แกก็บอกสมศรี เธอไม่ต้องเป็นห่วงเลย ฉันซื้อตั๋วเครื่องบินให้เธอแล้ว แกก็บอกของสมศรีเนาะ แกซื้อตั๋วเครื่องบินให้สมศรีแล้ว ตี้จะหื้อสมศรีไปแต่งงานแล้ว แกก็บอกว่า เดี๋ยวฉันกลับไป ฉันไปทำเอกสารก่อนเน่อ เดี๋ยวฉันจะส่งเอกสารการันตีเธอขึ้น แกก็บอกกับสมศรีเนาะ สมศรีก็โอเค ตอนเจ๊ามาสมศรีก็ไปส่งแกตี้แอร์พอร์ต พอไปส่ง สมศรีก็บ่ขอเงินเขานะ สมศรีจะเป๋นคนอยู่อย่างนึ่ง ตั้งแต่สมศรีเล่ามานี่นะ สมศรีบ่เกยขอเงินป้อจายเลย สมศรีคิดว่าสมศรีทำงานหาเงินได้ เดี๋ยวก่อนแม่มันยุ่งอยู่ เดี๋ยวก่อน <laughs> อีหมูก็กวน อะ เสนอหน้าแหมแล้ว สมศรีบ่เกยขอเงินป้อจาย ถ้าป้อจายหื้อสมศรีก็เอา ถ้าบ่หื้อสมศรีก็บ่เอา สมศรีก็มีศักดิ์ศรีนะ ถึงสมศรีจะเป๋นคนตี้ทำงานตี้อี้นะ สมศรีก็ แต่ก่อนนะ บ่เกยไปจุเอาเงินใผ บ่เกยไปหลอกเอาเงินใผเลย จะบอกหื้อ เสร็จแล้ว สมศรีก็ไปส่งแกสนามบินเนาะ แกหื้อตังค์สมศรีมา 1,500 เออ สมศรีนั่งรถทัวร์กลับบ้าน <laughs> สตางค์ค่ารถทัวร์กลับบ้าน แกหื้อสมศรีมา 1,500 แล้วแกบอกว่าเดี๋ยวถ้าใกล้จะบินแกจะส่งมาหื้อแหม ตั๋วเครื่องบินแกซื้อสมศรีแล้วใจ้ก่อ แกบอกเดี๋ยวใกล้จะบินแกจะส่งตังค์มาหื้อสมศรีแหม แต่อั้นแหละ สมศรีก็กลับบ้าน แกก็กลับบ้านเนาะ <laughs> ทีนี้ตอนเดินเรื่องอะ แกหื้อสมศรีเดินเรื่องนะ เดินเรื่องไหนจะใบโสด ใบหย่า ใบ โอ้ สารพัด ใบเปลี่ยนจงเปลี่ยนจื่อ ทุกอย่างมันต้องแปลเป็นภาษาอังกฤษหมดใจ้ก่อ สมศรีก็บ่มีตังค์ ก็มาอยู่บ้านเป็นเดือน 2 เดือนแล้ว คนเกยจ่ายเงินน่ะเนาะ ก็ถึงบอกไง ว่าคนน่ะ ตังค์ตี้ได้มามันก็หมด เพราะเฮาบ่ได้หาเพิ่มใจ้ก่อ เฮามาอยู่บ้านเฮาก็บ่ได้เยียะหยัง อยู่แต่บ้านกิ๋นก็แอ่วเอี้ย มันก็หมด เสร็จแล้วก็ เอ๊ะ สมศรีจะไป สมศรีก็บ่มีตังค์เนาะ สมศรีก็บ่ขอเขานะ เงินเดินเรื่องก็บ่ขอนะ บ่ขอสามีเลย เพราะฝรั่งอะเขาบ่ฮู้หรอก เนี่ยหยัง เฮาต้องไปจ้างเอเย่นต์ใจ้ก่อ เพราะสมศรีเขียนภาษาอังกฤษเป๋น เฮาก็คิดคนเดียว เออ ในเมื่อเปิ้นซื้อตั๋วเครื่องบินหื้อแล้ว เปิ้นคิดจะการันตี เฮาดิ้นรนตั๋วเองพ่อง ก็คิดเอี้ยเนาะ ก็บ่คิดตี้จะไปขอเปิ้นตวยนะ เงินทำเรื่องนะ เพราะว่าแกจ่ายก้าตั๋วเครื่องบินก้าหยังแล้วหมด สมศรีคิดเอี้ยแหละ สมศรีก็หื้อลูกปี้ลูกน้องกั๋นเนี่ยไปกู้หื้อ แกก็ไปกู้หื้อสมศรีได้ 20,000 เนาะ สมศรีก็เอาเงิน 20,000 นั่นน่ะ มาเดินเรื่อง บ่เกยเป๋นหนี้ใผเลยนะ ครั้งแรกเป๋นหนี้อะ เอาเงิน 20,000 มาเดินเรื่อง ก็ไปแปลเอกสารกี่ใบ ใบทะเบียนบ้าน อะหยัง ใบเกิด ใบเปลี่ยนจื่อ ใบหย่า เกยจดทะเบียนกับใบหย่า จะก็สะปะใบ <laughs> ใบละ 1,000 ป๋าย 2,000 เอาคิดผ่อ ตอนนั้น 600 หรือ 1,200 น่ะ บางอันน่ะ แล้วไปจ้างเปิ้นเขียน ตี้เฮาจะไปขอวีแหม เอา มันเสี้ยงเป๋นหมื่นแล้ว แล้วก็ก้าขอวีแหมประมาณ 2,000 ป๋ายเนี่ย สมศรีบ่เกยขอแกเลยนะ แกหื้อสมศรีก็เอา บ่หื้อก็บ่เอา สมศรีคิดเอี้ยแหละ เสร็จแล้วปุ๊บ ขอวีผ่านแล้วใจ้ก่อ สมศรีกู้เงินมันไป สมศรีก็ไปเดนมาร์กนะ ไปเดนมาร์กแกก็มาฮับตี้สนามบินเนาะ ตอนนั่งรถกลับบ้านน่ะ แกก็ยื่นบัตร ATM หื้อสมศรี แกบอก อันนี้บัตรเครดิต เธอเอาติดตั๋วไว้เด้อ แกบอกสมศรีแหละ สมศรีก็ยังบ่กล้าจ่ายของเปิ้นน่ะนะ ทีนี้ พอมาอยู่บ้านอยู่กับแกอะ ตอนนั้นแกก็มีแฟนนะ แกมีแฟนเป๋นลูกเกาหลี เนี่ย เปิ้นฮ้องหยัง ป้อแม่มันเป๋นเกาหลี แต่ว่ามันเกิดนี่ มันเกิดตี้เดนมาร์กนี่ มันอายุ 30 แล้วอี้นะ งามกว่าสมศรีอีก งามกว่าสมศรีอีก แกก็เล่าหื้อสมศรีฟังว่า แม่ญิงมาหา สมศรีอยู่ในบ้านเนาะ แม่ญิงมาหา แกก็เล่าสมศรีฟังว่า แกก็มีแม่ญิงคนเนี้ยเป๋นแฟน แล้วสมศรีบอก อ้าว เธอมีเขาแล้วเธอเยียะหยังหื้อฉันมาแต่งงานนะ แกก็บอกหื้อสมศรีว่า แม่ญิงคนเนี้ยบังคับฉัน หื้อฉันไปกิ๋นเหล้า หื้อฉันไปไหน หื้อฉันอยู่แต่บ้าน แกก็ว่าอี้ ชีวิตแกอยู่คนเดียวมาตลอด แกก็อยู่คนเดียวมาตลอด จะไปไหนก็ได้ไปนะ ใผจะบังคับก็บ่ได้ แกก็บอกหื้อสมศรีว่า แกเป๋นคนจาใดอี้เนาะ แกก็เล่าหื้อสมศรีฟังว่า ฉันเป๋นโรคซึมเศร้าเน่อ เวลาฉันกิ๋นยาแล้วฉันจะเป๋นจาอี้ แล้วเวลาฉันไปแอ่วเนี่ย ฉันก็จะไปกับคนนี้ แกก็ไปกับเปื้อนแกคนเดียวน่ะ เวลา แกก็หื้อสมศรีผ่อฮู้จักกั๋นแหละ ตั้งแต่วันนั้นจะก็เสร็จแล้ว แกก็บอกสมศรีจาเอี้ยน่ะ สมศรีก็เออ เออ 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 ไว้หมดเลย แต่ก็ถามเรื่องแม่ญิงคนนั้นแหละว่า เยียะหยังถึงมาเอาเขาไอ้น่ะ ถึงมาเอาสมศรี ทั้งๆ ตี้แม่ญิงคนนั้นมันก็บ่ยอมเลิกบ่ มันก็ยังมาติ๊กๆ มันข้ามมากดออดอะ มันข้ามมากดออดหน้าบ้านอะ <laughs> เฮาก็รำคาญตี้หยังอะ แต่แกก็บ่ไปไหนนะ แกไปไหน ทีนี้แกก็กั๋วแม่ญิง กั๋วสมศรีว่าหื้อเนาะ แกเปิดประตู๋บ้านกะ แกมแขนสมศรีไว้ แกก็มานี่ แกก็บ่ไปไหนเนาะ นั่นแหละ แกก็ไปแต่ทำงาน เสร็จแล้ว แม่เฒ่าเปิ้นกับแม่เฒ่าสมศรีอะ เปิ้นก็มาจากต่างจังหวัดเนาะ เปิ้นก็มาถาม เธอจะแต่งงานแต๊กา ก็ถามอี้เนาะ เธออยู่คนเดียวมา 15 16 เธอแน่ใจ๋แล้วเหรอว่าเธอจะดูแลแม่ญิงคนนี้ได้ แกก็ว่าอี้เนาะ เธอจะเป๋นอย่างเก่าบ่ได้แล้วนะ แม่เฒ่าว่า เพราะแม่เฒ่าเปิ้นฮู้จักนิสัยลูกบ่าวไงว่า ลูกบ่าวเป๋นคนแอ่ว เป๋นคนจะใดอะ เป๋นคนใจ๋ฮ้อน คือว่าถ้าบ่เอาหยังแกบ่เอาเลยนะ คุณสามีอะ แกเป๋นคนใจ๋ฮ้อน แกใจ๋ฮ้อนนะ สมศรีฮ้อนกว่าอีก แกแข็ง แม่เฒ่าว่าแกเป๋นคนแข็งมาก สมศรีเนี่ยแข็งกว่าแกอีก <laughs> คนแข็งนะ คนแข็งมาปะใส่กั๋นแล้วหยังจะเกิดขึ้นนะ อยู่ตี้เอี้ยแหละ เสร็จแล้ว แม่เฒ่าก็ถามสมศรีแหละว่าฮักลูกบ่าวเปิ้นกาอะหยังเอี้ย เปิ้นก็ถามสมศรีว่าเธอจะทนเขาได้เหรอ เขาเหมือนคนอื่นนะ แม่เฒ่าบอก <laughs> แม่เฒ่าว่าอี้นะ แต่คุณสามีเนี่ยเป๋นคนแข็งได้นะ แล้วแกกิ๋นยาซึมเศร้า คนกิ๋นยาซึมเศร้าเนี่ยมันจะเป๋น จะใดเนี่ย มันเหมือนกับคนบ่มีหัวใจ๋อะ นั่นแหละ แม่เฒ่าก็มาถามสมศรี เธอแน่ใจแล้วเหรอ เธอฮักลูกบ่าวฉันแต๊ก้าอะ แกก็ถามลูกบ่าวว่า เธอแน่ใจแล้วกาจะแต่งงานกับแม่ญิง ถามทั้งลูกบ่าว ถามทั้งสมศรีนะ สมศรีก็เออ เออ เออ อย่างเดียว <laughs> ไหนๆ เฮาเกิดมาแล้วเนาะ เออ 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 แต่คุณสามีก็ทำกระดาษไป กว่าจะได้แต่งงานมันจะง่ายๆ เหมือนกันนะ เดนมาร์กอะ กำเดียวจะมาเล่าต่อคลิปหน้าเด้อ ว่าแต่งงานเดนมาร์กเป๋นจะใด ชีวิตในเดนมาร์กหลังแต่งงานเป๋นจะใด เดี๋ยวจะมาเล่าต่อคลิปหน้านะ <laughs> คลิปนี้ก็จบแค่นี้แหละ สวัสดีเจ้า กรุณากดไลก์กดแชร์สมศรีจิตเนอ ขอบคุณเจ้า